สวัสดีครับ ช่วง 5 โมงเย็นนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้กลับบ้านนะฮะ ก็พรุ่งนี้เช้าก็จะได้ซื้อน้ำมงน้ำมันมาให้แมคโครนะฮะ เอารถกระบะเถ้าแก่กลับบ้านเลยครับ <laughs> ไม่รู้แกคิดยังไงนะ ขอแกแล้วนะ ให้ลูกพี่ขอแกให้ แกก็ เออ เออ ตามนั้นแหละ <laughs> ลูกพี่บอกตามนั้นแหละ ตามนั้นก็ตามนั้นแหละเนาะ ตอนแรกว่าจะไม่บอก คือบอกดีกว่าครับ ดีกว่าเขารู้ทีหลังแล้วเขามาเจ็บช้ำน้ำใจ เราก็ตรงไปตรงมาเนาะว่าเราจะกลับบ้าน ไอ้ที่ผมกลับก็ผมจะไปเอาไดวงไดโว่ไว้ล้างรถนะ ไม่ต้องเข้าไอ้คาร์แคร์ ก็ว่าจะสั่งน้ำยา CP CP ไม่ใช่ไอ้ CP ไก่นะ PC เหรอ <laughs> น้ำยาล้างรถนะ ที่ว่าล้างแล้วมันออกดีนะ ขี้สนงขี้สนิมอะไรนั่นนะ มันต้องใช้ฝาสีอะไรนะฮะ เห็นเขาบอกว่าสีแดงนี่มันจะดี มันจะสลายคราบ โอ้ เราเหมือนกับเราไอ้นี่ประมงประมูล <laughs> โอ้ย โฆษณงโฆษณา <laughs> น้ำยาให้เขาเลยนะดิ เราก็ไม่ได้โฆษณานะ เราก็จะซื้อมาล้างจริงๆ นะครับ ไม่รู้ว่ามันขวดเท่าไหร่นะ 399 เปล่า ถ้าผมจะขอตังค์เถ้าแก่ซื้อก็ได้นะฮะ แต่ผมก็ไม่ขอหรอก เราขับคันไหนเราก็ล้างล้างล้างไปเถอะ ไม่ต้องหวังตอบแทนอะไร หรือว่าอยากได้เหมือนกับอยากได้แว็กซี่ อย่างเงี้ย เราก็ซื้อเองดีกว่า อันไหนที่ว่าซื้อได้ก็ซื้อนะฮะ อันไหนซื้อไม่ได้ก็เราไม่ซื้อ หมดยุงมันเยอะเป็นพันแบบเนี้ย เราก็จะไม่ซื้อนะฮะ ก็ผมว่าจะแต่งไฟด้วยนะ แต่งแต่ไฟ คันนั้นแต่งไฟแล้วก็จะบอกให้เถ้าแก่ต้องจัดบังฝุ่นให้แล้วอย่างเงี้ย นะ ถึงมันจะหล่อ เห็นลูกพี่เขาพูดว่ามันจะขายรถไม่ได้ เวลาจะขายอ่ะ เห็นเขาว่าถ้าแต่งอ่ะ นี่ทำไมว่าจะขายไม่ได้ มันก็ขายได้ ได้เหมือนกัน นั่งซ้ำได้ราคากว่าเดิมๆ อีกนะ มันก็ได้พอๆ กันนั่นแหละ ถ้าเหมือนกับเราแต่งเนี่ย เหมือนกับแต่งขาบันไดเนาะ ขาบันไดขึ้น อย่างเงี้ย เราทำให้มันสวย ราคารถมันก็ขึ้นไปอีกนะ เหมือนกับขาบันไดตรง ขาบันไดแตกแบบนี้ <laughs> มันก็ เขาก็หักแล้ว หักไอ้ ขายได้ ไอ้จากเหมือนกับขาย 2 ล้านอย่างนี้ เขาก็ลดไปแล้วประมาณล้าน ล้าน 9 อะไรประมาณนั้นนะ ผมก็ไม่รู้นะ เรื่องการคงการขายการไอ้นี้รถ ผมก็พูดไปตามสภาพนะ ว่าสภาพรถคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนั้น นู่นลามไปถึงเรื่องพูดขายรถ <laughs> เห็นลูกพี่บอกว่าจะขาย ไม่รู้แกจะขายคันไหนนะ แล้วแกจะซื้อรถดัมพ่วงมาคันหนึ่ง แกว่าไว้ทอยหิน จะเอารถเทรลเลอร์นี่ทอยไปก็มันจะยาก ยากนะฮะ ถ้าเป็น 10 ล้อเลยมันจะง่ายนะ แต่ 10 ล้อมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะ เทรลเลอร์ก็มีข้อดีข้อเสีย ทอยได้ แต่คือทอยยังไงอะ มันจะยากตัวเองเนาะ ถ้า 10 ล้อเวลาทอยอะมันจะง่าย ง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นพ่วง พ่วงแม่ลูกแบบเนี้ย เข้าทรงเข้าซอยอย่างเงี้ย มันจะยากนะ ไอ้ซอยที่ผมเข้าไปอ่ะ ไอ้บ้านอะไรนั่นนะ บ้านสว่าง สว่างนิยม มันก็เข้ายากหน่อยนะ ถ้าเป็นรถพ่วงนะ แต่ถ้าเทรลเลอร์มันก็ได้อยู่นะผมว่า นี่ผมจำได้ ผมเคยมาอยู่ที่เนี่ย เนี่ย ซอยนี้แหละ ไปบ้านย่านะ อันนี้ผมก็จะวิ่งไปทาง 24 24 ใกล้กว่า 24 เลยใกล้กว่านะฮะ แต่ถ้าจะไปทางเนี้ย ทางสี่แยกหนองเต่าเนี่ย มันจะไกลกว่ากิโล 2 3 4 โลมั้ง ลูกพี่ก็ดีอยู่นะครับ เป็นกันเอง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ